สวัสดีครับ ผม Arm Sodaza นะครับ วันนี้นะครับก็ว่าจะมา ตัดผมนะครับ แต่ว่าวันนี้สาพลนะครับก็จะมารีวิวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ รีวิวผมหยิกนะครับ ก็คือตัวนี้สาพลครับ จะรีดผมครั้งแรกนะครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เลือกองศานะครับไปที่ 120 องศาครับ คือต่ำที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถทำความสูงสุดได้ 200 องศานะครับ ลองดูกันนะครับ ลองดู รีดผมครั้งแรกในชีวิตนะครับวันนี้ ผมมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ค่อยๆรีดกันนะครับผม เริ่มเรียบขึ้นละ เป็นไงบ้างครับวันนี้ทรงผมผมนะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับยืดสวยเลยครับ นี้ เป็นไงบ้างครับผมทรงผมใหม่ ผมไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้3คนด้วยนะครับ นี่นะครับทรงผมใหม่นะครับโอ้เป็นไงบ้างครับ ดูดีไหมครับ นี่ก็รีดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นทรงเกาหลีนะครับผม นี่เป็นไงบ้างครับ เท่กันมากไหมครับทรงเกาหลี นะครับผมก็วันนี้นะครับก็คือได้รีดผมครั้งแรกในชีวิตนะครับลองมาทำดู ปกติ ผมนะครับก็คือชอบเป็นคนชอบตัดผมสั้นนะครับเวลาไม่เคยไว้ผมยาวอันนี้ถือว่าไว้ผมยาวมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับผมก็เรียบดียาวดีนะครับผมครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้3คนนี้ครับขอบคุณที่ ดูแลที่ดูกันนะครับผมครับสวัสดีครับ